สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มปุ้ยก็ส่งรถแท็กซี่ ส่วนบุคคลต่างจังหวัดนะคะ อีกคันหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะพี่นง
ครับผม
พี่นงใช้เงินออกรถคันนี้ไปเท่าไหร่
ครับผม
15% ดาวน์ไป 15% ใช้คนค้ำไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช้ครับผม
เอกสารยุ่งยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากครับผม
ใช้คนค้ำไม่ใช้
ไม่ใช้คนครับ
ไม่ใช้คนค้ำพี่มาจากไหนนี่
จากเกาะสมุยครับผม
เกาะสมุย มาจากเกาะสมุยแล้วมายังไง
มาเครื่องบินครับทางบริษัทจองเครื่องบินให้
บริษัทออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับรถให้เนาะนั่งเครื่องบินมาสองคนเลยหรือเปล่าคะคุณพ่อ
<laughs>
คุณลูกนั่งเครื่องบินมาคุณพ่อนั่งรถไฟมาหรือเปล่า
นั่งเครื่องบินเหมือนกัน
เครื่องบินเหมือนกันนะคะ พี่นงทำไมพี่นงถึงเลือกซื้อรถกับเบสคาร์เซ็นเตอร์คะ
ก็ซื้อง่ายครับผมซื้อง่ายออกง่าย
รับรถจริงเนาะ
ครับผม
เพื่อนรู้จักปุ้ยได้ยังไง
ทาง Facebook
Facebook สื่อออนไลน์เนาะแล้วก็เพื่อนๆก็ซื้อจากที่นี่ไปเยอะนะคะ
ใช่ ใช่ ครับใช่ครับ
คันนี้ใช้เงินดาวน์ 15% ได้อะไรบ้างคะพี่ ได้อะไรไปบ้าง
อ๋อ
ประกันภัยชั้นหนึ่ง
ก็ ครับ
ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนให้ฟรีใช่ไหมคะ
ครับผม
ได้น้ำมันเต็มถังไหม
ได้เต็มถังครับ
ยังได้กันศาสตร์ด้วย
กันศาสตร์
แล้วมีเบ้าให้ด้วยนะ
ครับผม
มีเบ้ารองมือจับให้ด้วย เดี๋ยวให้คุณพี่ไป ติดเองเนาะที่สมุยคันนี้ติดแก๊สไหมคะพี่
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดแก๊สทำไมอ่ะ
อ๋อเพราะสมุยไม่มีอู่แก๊สครับไม่มีที่เติมแก๊ส
อ๋อ โอเคสำหรับคันนี้ก็ ใช้เงินดาวน์ 15% นะคะ ไม่เช็คไม่ค้ำเลย ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะคะ ฝากพี่ๆที่สมุยมาซื้อรถที่นี่หน่อย
ได้ได้ครับ
ยังไงเอ่ย
<laughs>
<laughs> เขินนิดนึง
เกินเกิน
ถ้าใครอยากได้รถแท็กซี่นะคะ ไม่ต้องมองกล้องแท็กซี่
บอกไม่ถูก จะบอกยังไงเนี่ยยังไง
แนะนำให้มาที่นี่เนาะ
ก็ใครอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อที่นี่ได้ออกง่ายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ แล้วพบกับเซลล์ปุ้มปุ้ยนะคะ ที่เบอร์ 0813737446 ค่ะ อนุมัติง่ายรับรถไวนะคะ รถไฟฟ้าก็มีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 69,000 เท่านั้นนะคะ